ฟังให้ดีครับสำหรับ Promotion เดือนนี้ครับ เร็วสั้นกระชับหนักและแน่นมาก ๆ เนื่องจากว่าเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนเกิดของ Big Boss ครับ คุณวรัตน์พลวรัตน์วรกุลครับ Promotion เดือนนี้จึงเป็นสิ่งที่พวกเราไม่คาดคิดว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนครับ เพียงแค่คุณเปิดบิล dealer สินค้าใด ๆ ก็ได้ของบริษัทครับ ตั้งแต่วันนี้และไม่เกินวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ รับไปเลยครับ ทริปมัลดีฟส์3วัน 2 คืนครับ ที่สำคัญเป็นแบบ Over Water ด้วยที่ Club Med คานิครับ และนอกจากนั้นเป็นแบบ all inclusive ซะด้วย นั่นแปลว่าคุณไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรที่คุณจะต้องจ่ายเพิ่มเติมไปอีก ไม่ว่าจะเป็นอาหารฟรีครับ เครื่องดื่มก็ฟรีครับ กินอยู่ฟรีหมด ไม่มีอะไรต้องจ่ายเพิ่มอีกเลย ย้ำว่าตั้งแต่วันนี้ครับ ไปจนถึงวันที่ 10 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ มาร่วม Happy Birthday Boss Paul ของเรานะครับ Happy Birthday to you ไปกันเลยครับที่ Club Med คานิครับ